ใครเคยลองซื้อหวย N3 บ้างหรือยังคะเขาทดลองมาเนี่ยนะคะสำหรับสลาก N3 เนี่ยที่จะแก้ปัญหาหวยใต้ดินเนี่ยพี่เอกเขาทำ
ครับ
sandbox ทดลองกันมานี่จะครบ
อืม
6 เดือนแล้วนะจะครบ
อ่ะ
6 เดือนในเดือนนี้แหละค่ะเมษายนแต่ปรากฏว่ากระแสตอบรับไม่ค่อยดียิ่งทดลองยอดขายมันลดลงเรื่อยๆนะคะก็ทำให้รัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายอมรับว่า N3 ดูแล้วอาจไม่ได้ไปต่อค่ะเพราะดูว่าอาจจะไม่ work นะคะเรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสั่งการให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเร่งสรุปผลการจำหน่ายสลาก N3 หลังจากทดลอง sandbox กันไป 6 เดือนเริ่มมาตั้งแต่ 17 ตุลาคมปีที่แล้วและจะครบ 6 เดือนในเดือนเมษายนเนี่ยแหละค่ะคุณจุลพันธ์บอกว่าพอสอบถามนะก็ทราบมาว่า N3 มันยังไม่ตอบโจทย์การแก้หวยใต้ดินเพราะต้องซื้อด้วยเงินสดแถมหาซื้อยากเงินก็ไม่จูงใจหมายถึงเรื่องรางวัลนะคะต่างจากหวยใต้ดินถ้าถูกเนี่ยรู้เลยได้เท่าไหร่
ครับ อืม
นะคะก็มันเป็นลักษณะจ่ายเงินแบบงวดชนงวดด้วยหมายถึงหวยใต้ดินน่ะมีส่วนลดเงินรางวัลก็จูงใจนั้นเทียบกับหวยใต้ดินแล้ว N3 นี่สู้ไม่ได้เลยมันแก้ปัญหาหวยใต้ดินไม่ได้และดังนั้นต้องไปออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้ตอบโจทย์นักเล่นหวยใต้ดินยอมรับว่าตั้งแต่ออก N3 มาคนขายเนี่ยบ่นบอกว่ามันเป็นการแยกตลาดสลากใบกับสลากดิจิทัลเพราะเหลือขายจำนวนมากในทุกงวด ไอ้สลากแบบใบเนี่ยก็จะเหลือเยอะส่วนสลากดิจิทัลจะขายหมดในวันออกรางวัลซึ่งสลากดิจิทัลแก้ปัญหาหวยแพงได้ระดับหนึ่งปัจจุบันขายสลากดิจิทัลทั้งหมด 27 ล้านใบจากสลากทั้งระบบ 105 ล้านใบ สำหรับยอดขาย N3 งวดล่าสุดคือ 1 เมษายนเนี่ยเหลือ 980,000 ใบลดลงอย่างต่อเนื่องจากงวดแรกที่ทดลองครั้งแรกเลยนะขายได้เกินล้านใบอ่ะ
ครับ
ขายใบละ 20 และมีจุดจำหน่าย 1,805 จุดทั่วประเทศมีการซื้อขายสลาก N3 ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะก็คือซื้อได้แต่เพียงแต่ว่าคือเราต้องอยู่หน้าร้านไง
อืม
ถึงจะซื้อได้อันนี้เป็นปัญหาที่บอกไม่ตอบโจทย์ค่ะพี่เอกคะ
ครับผมตั้งคำถามฮะกระแสตอบรับไม่ดีหรือจงใจทำให้กระแสตอบรับไม่ดีครับ
เอ้า
ถามว่าทำไมผมถามอย่างนี้
ค่ะ
หนึ่ง ผมตั้งคำถามว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทยซึ่งดีมากเอาของใต้ดินมาบนดิน
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับที่ตอนนี้เอาของใต้ดินมาบนดินได้อย่าตอบว่าคาสิโนนะ ถ้าตอบคาสิโนนี่เรื่องยาวครับนะครับอันที่สองเรื่อง
ค่ะ
N3 ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านรู้อยู่แล้วว่าปัญหาคืออะไรเช่นรางวัลไม่จูงใจจุดขายไม่สะดวกนะครับส่วนลดไม่มีก็ทำสิครับ ก็ทำสิครับ
ไม่ยากนะ
แล้วก็ให้ขายผ่านแอปคุณไม่มีทางที่จะ สู้หวยใต้ดินไม่ได้ครับทำสิครับจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับอย่าลืมนะคนหนึ่งเนี่ยคนที่จ่ายเงินเป็นใครก็ไม่รู้แต่คนหนึ่งรัฐบาลเป็นประกัน
ค่ะ
เราจะไปแพ้เขาได้ยังไง
อ๋อ